สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาจัดโครงการฝึกอบรมพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อสร้างเครือข่ายช่วยเหลือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นายเทวะเวชพันธ์ประธานการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยที่ห้องประชุมโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีราษฎรในพื้นที่จังหวัดพังงาเข้ารับการฝึกอบรมและอาสาสมัครทำหน้าที่เป็นพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองคน นายสมพงษ์พวงศรีหัวหน้างานการมีส่วนร่วมในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงากล่าวว่าทางสำนักงานได้จัดทำโครงการฝึกอบรมพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายช่วยเหลือการปฏิบัติงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาภายใต้ชื่อพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นแกนนำรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอย่างน้อยหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งคนหรือร่วมเป็นกรรมการนับคะแนนทั้งในการเลือกตั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพังงาได้ประสานความร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพังงาเพื่อสรรหาผู้เข้ารับการฝึกอบรมและอาสาสมัครทำหน้าที่เป็นพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งจะจัดให้มีการฝึกอบรมในระหว่างวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมโรงแรมภูงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา
แม้กระทั่งรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ ฉะนั้นเราก็เลยของการ